Welcome back. I've prepared some jobs for you.
สวัสดีครับ สวัสดีคนดูนะครับ วันนี้ เริ่ม เอา Tanglewood เนาะ speedrun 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 โอ้ย add ของไม่ได้ อะไรวะ เอามัน challenge mode นี่หว่านึกว่า Insanity กล้อง motion รอแป๊บนึงนะ ขอ add ของก่อน ไม่รู้ add อะไรบ้างแต่ว่า add หมดอะ add ทุกอย่างที่มี Speedrun speedrun กระตุกนิดนึง
Check the equipment and get set up before investigating. Got the intel. Looks like this
เอาเป็นธูปแล้วก็กล้อง
is someone violent, and it looks like they
อีกอันหนึ่งเอาอะไรดี เอาไปใช้ แหลกอยู่นะ เล่นเกมแล้วแหลก โอ้ซ่อนไม่ได้ จุกดีกว่า ถ้าซ่อนไม่ได้ก็ต้องจุก เมื่อกี้ได้ยินเสียงโยนของนะ แต่ว่าลืมพูด แอบไม่ได้สักที่หนึ่ง แอบตรงนี้ไม่ได้ด้วย ตรงนี้ โอ้โห อย่าแอบเลย ถ้ามันเดินมา เชื่อไหมเจอ ถ้ามันเดินมา เจอแน่เชื่อไหม เดี๋ยว เอาแอบตรงนี้แอบตรงนี้ ตั้งไฟ แล้วก็ตั้งกล้องตรงนี้ เดี๋ยวไปเอาของเพิ่มก่อน เสียงเปิดประตูมาจากฝั่ง ไม่ได้ยินเสียงอ่ะขอเพิ่มเสียงหน่อย เพื่อความชัวร์ แวบ แล้วก็ มี quest อะไรบ้าง motion parabolic แค่นั้น motion parabolic เอาตรงนี้ก็ได้นะ เกลือแล้วก็ นั่งหยิบอยู่สักพักเนี่ยดู เอา EMF มาด้วยมา ไอ EMF สักอันไม่มีเลย ลืมหยิบมาอีกแล้ว เนี่ยยังไงก็ต้องโดนอ่ะ ไม่โดนค่อยรู้ ไม่โดนค่อยว่ากัน ปิดไฟตรงนี้ก็ได้ ร้อยค่าสติลดด้วยนะ ไลฟ์แล้วโคตรแหลก จะปรับให้เหลือแค่คุณภาพอย่างเดียวก็ได้นะ ลื่นนิดเดียวที่เหลือก็แหลก โอ้โหแหลกกว่าเดิม ไปปรับเพิ่มทำไมวะ เกม อันนี้ไม่ทำงานอยู่ใช่ไหม อันนี้ปรับไว้ให้มันทำงาน มัน แหลกทีก็โคตรแหลก ปรับกราฟิกเต็ม ก้มหน้าเล่น แล้วก็ไม่ล่า งั้นเดี๋ยวเอาของเพิ่ม เอาพาราโบลิก เอาไม้กางเขนไปด้วย เกิดทับตัวค่อยว่า ที ของอีกที เลขที ระยะถือว่าเยอะที่สุดแล้ว คิดว่า <coughs> ก็ครอบคลุมแล้ว เสียงอะไรวะ อะไร34โอเคคุยแล้ว เดี๋ยวรอมันล่ามันอยู่ฝั่งนู้น เอากางเขนไปดักได้ไหมพือ เหมือนมาจากฝั่งเนี้ย เนี่ยเสียงมาจากฝั่งเนี้ย เอาตั้งไว้กลางห้องเอ้ยเจอกระดูก แล้วกล้องสำรองมาก่อน เจอกระดูกก็ต้องถ่าย กล้อง อ่ะเดี๋ยวเช็ค temp เลย temperature เช็คอุณหภูมิ กับเทอร์โมมิเตอร์ เอาเช็ค hallway ก่อนเลย ไม่ใช่ห้องน้ำ ใช่ปะ freezing ว่ะ ดี ตั้งไว้ตรงนี้หนึ่งอัน เก็บกุญแจรถ เดี๋ยวเกลือมาเทหน้าห้องน้ำเลย ถ้า freezing ก็จะมีประมาณนี้ใช่ปะ เช็คกด off ก่อน ถ้ามีอ่ะผมอาจจะติ๊ก The Mimic ไปเลย ไม่ใช่อาจจะติ๊กดิติ๊กไปเลย เอาไม่ใช่ เกลือ ถูกแล้ว โหกล้องโคตรมินิเลย เป็นขาตั้งกล้องทีไรกล้องมินิทันที ไม่ใช่ The Mimic ตัดทิ้งเลย เปิดไฟห้องอื่นด้วย เดี๋ยวเผื่อที่มันเป็นแม่ เอาไม่มีแม่ไม่มีแม่ เฮ้ยแอบได้แอบได้แอบได้ เอาตรงนี้เอาตรงนี้ เหยียบปะ ไม่ใช่อันนี้ แต่ว่าฟีดแน่นอน ปิดไฟตรงนี้นะ เอากล้องมาด้วย โอ้ย ต้องลดเสียงไมค์แล้วแหละดูทรง แป๊บหนึ่ง โอเค อ่ะทีนี้ลดเสียงไมค์แล้วนะ ลดเสียงไมค์ที่หมายถึงก็คือลดระยะการ อะไรของมันวะ อ๋อเหยียบเกลือ แต่มันเดินมาตรงนี้แทน What the fuck มันล่าช้ามากเลย แต่ดีมอนอ่ะไม่ใช่แน่นอน นั่นแหละ